ที่มี ความสำคัญ
หันมาหันมาหน่อย
ดูดูตรงไอ้ข้างโน้นนะครับที่ตรงต้นไม้นั่นเห็น ภูเขาไหมครับเห็นไหมตัวเล็กเห็นไหม โน่นน่ะหลังต้นไม้นั่นน่ะ มีภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง เป็นที่บำเพ็ญทุกขกิริยา ห่างจากนี้ไปห้ากิโลครับ โน้นน่ะมองเห็นไหม เดี๋ยวปีหน้ามามองใหม่
มันเป็นควันมันมอง
ไม่เออเหรอ เหรอ เป็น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 ควัน เป็นที่บำเพ็ญทุกขกิริยานะครับหลังจากตรงองค์บำเพ็ญทุกขกิริยาตรงโน้นแล้วนะครับ อ่าเป็นเวลาก็ ตามจริงมันบวชมาหกปีนะ
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ที่ ท่านอาราดาอุทกุอุทกดาบสสองท่านนี้ก็ประมาณสักสี่ปีประมาณนี้ครับ ก็อยู่นี้ประมาณสองปีอ่ามันหกปีนะ ก็มี อัญญาโกณทัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัจฉิ ครับได้คอยมาคอยลุ้นคอยเชียร์ หายใจไม่ออก
โอ้พระอาจารย์หน้ายังหนุ่มอยู่เลยอ่ะ
โอ้อย่ามาพูดตอนนี้
กี้ใส่หน้ากากดูเหมือนคนแก่
ละละเอา คือหลังจากที่มันหายใจไม่ออก
อย่างนี้ดีกว่า
แล้ว โอ้โห เมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่ก็ไออะไรทีมไอไอบวยมา
โอ้โหนี่ด็อกเตอร์หน้าหนุ่มนี้เลยนะเนี่ย
จากนั้นก็หลังจากที่พระองค์ได้บำเพ็ญทุกขกิริยาตรงนั้นก็ อดอาหารกั้นลมหายใจอาสสะปัสสะนะเราก็ดูอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวว่าเสร็จแล้วก็ไม่ได้สำเร็จอรหันต์ครับ ทีนี้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพระองค์ได้เห็นอุปมาสามข้อนะครับก็คือ ไม้ที่มันมันมียางแล้วก็ มันแช่อยู่ในน้ำมันก็เอาสีไฟไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อที่สองคือถึงแม้ว่า ไม้มันมันอยู่บนบกแต่มันก็มียางอยู่ก็เอาสีไฟไม่ได้นะครับ อันที่สามก็คือเมื่อ ไม้มันแห้งแล้วก็มันไม่อยู่ในน้ำก็มาสีไฟได้ก็เหมือนกับนักบวชนะครับถึงแม้ว่าจะบวชมาแต่ก็มันก็ยังมีกิเลสอยู่มันก็ไม่สำเร็จนะครับแล้วก็ ถ้าออกมาบวชแล้วก็เหมือนกับ พระกรรมฐานท่านก็สำเร็จอรหันต์ได้ ก็จึงถือเอาส่วนนั้นครับ พระองค์ก็เลย กลับมาเสวยพระกยาหารอีกครั้งหนึ่งครับ พอกลับมาแล้วก็ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ไม่พอใจครับก็เลยหนีไปเมืองภาษีสองร้อยแปดสิบกิโลนะครับ จากนั้นพระองค์ก็มีร่างกายที่สมบูรณ์ก็มาตรงนี้นะมีหลังตัวเล็กเห็นไหมนั่นนะตัวเล็กเห็นไหมเจดีย์ขาวๆนะลูกเห็นไหมนู่นนู่นนู่นทางหลังนู่น นู่น นู่นน่ะที่เจดีย์ขาวๆนะนั่นน่ะที่ตรงไอ้หลังคาเหลืองๆอ่ะเออเออตรงหลังคาเหลืองๆครับ
เอาตรงนู้น
อ่าตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราจะไปอ่าเดี๋ยวเราจะไป เสร็จแล้วก็ พระองค์ก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นเป็นพระโพธิสัตว์ครับ ส่วนนี้ก็เป็นบ้านนางสุชาดา มามาตั้งหลังแล้วที่นี่ นี่ไตเติ้ลมานะครับนี่ไตเติ้ลมา นางสุชาดานี้ก็เป็นลูกของ เศรษฐีเป็นผู้ลูกผู้ใหญ่บ้านนะ เขตอุรุเวลาเสนานิคมครับ จากนั้นก็นางก็ไปบูบวงสรวงตรงนี้ตรงจะมี อุรุกัสสปะบูชาไฟ ตรงนี้ก็จะมีอุรุกัสสปะขยากัสสปะแล้วก็นาทีกัสสปะนะครับ ที่เป็นเจ้าลัทธิอยู่ที่ตรงนี้ จากนั้นก็ เมื่อพระองค์ไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ นางสุชาดาเนี่ยนางสมัยเป็นสาวอายุสิบ สิบหกปีเอาว่างั้นนะครับ ก็จึงได้ ไปขอขอพรที่ต้นไทร คือขอพรสองอย่างก็คือหนึ่งก็คือขอให้มีสามี มี มีทรัพย์มีสมคล้ายๆเสมอกันนะพอๆกันเป็นเศรษฐีพอๆกัน อันที่สองคือให้มีบุตรเป็นผู้ชาย เพราะอินเดียนี่ก็มีความจำเป็นจำเป็นเรื่องของ ผู้หญิงต้องการไหมต้องการแต่ว่าต้องการผู้ชายก่อน เพราะว่าผู้หญิงอินเดียจะต้อง เสียค่าดาวรี่นะครับเสียค่าสินสอดนะครับแล้วก็ต้องไปอยู่บ้านของสามี ฉะนั้นก็เป็นตัวที่ ไม่สามารถที่จะ
ขาดทุน
เออประมาณนั้น <laughs> ก็เลยไม่สามารถที่จะคล้ายๆว่ามัน มันขาดทุนด้วยแล้วก็ไม่มีคนดูแลพ่อแม่นะครับก็จะไปดู สามีไปอะไรประมาณนี้อันนั้นนางก็เลยขอ ขอ ให้มีสามีมีทรัพย์พอๆกันแล้วก็ให้มี บุตรเป็นผู้ชายครับเมื่อนางสมปรารถนาแล้วนะครับ วันนั้นก็คือวันเพ็ญเดือนหกครับ ก็จึงได้ให้คนใช้เนี่ยไปที่ปัดกวาดตรงต้นไทรนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไป พอไปปัดกวาดแล้วก็ <coughs> นางคนใช้ก็ไปเห็น เพราะสีของพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีสี เปล่งปลั่งอยู่สองครั้งก็คือก่อนจะตรัสรู้ แล้วก็จะก่อนปรินิพพานเบญจสีดุจดังทองครับ แต่เสียดายจะมาเกิดไม่ทันก็เลยไม่อธิบายไม่ค่อยนั่นตอนนั้นจากนั้นนะครับก็ คนใช้ก็ไปเห็นนึกว่าเป็นเทวดาก็กลับมาบ้านหลังนี้ครับก็บอกว่าให้นางสุชาดารีบ เอาข้าวมธุปายาสข้าวมธุปายาสก็คือ นำข้าวสาลีนะครับที่ตามทุ่งนาเนี่ยเอามาต้มมาต้มแล้วก็ใส่นมใส่ต้มใส่นมแล้วก็เอาพวกถั่วพวกอะไรเนี่ยจะหอมหวานหอมหวาน แล้วก็ไปถวายครับ พอถวายก็ บอกว่าถวายคล้ายๆบวงสรวงเทวดาแต่พระโพธิสัตว์ก็บอกว่าเรายังเป็นมนุษย์ธรรมดายังไม่ได้ เป็น ก็เรียกว่าไม่ได้เป็นเทวดาดังที่ท่านก็บอกว่าถวายถวายท่านนั่นเอง จากนั้นก็ นางก็ได้ให้กำลังใจกำลังใจแก่พระโพธิสัตว์ว่าความปรารถนาของข้าพเจ้าเนี่ยสำเร็จก็ขอความปรารถนาของท่านสำเร็จเหมือนกัน จากนั้นก็ นางสุชาดาก็กลับมาที่บ้านหลังนี้ครับพอกลับมาบ้านหลังนี้พอกลับมาบ้านหลังนี้ก็มอบบ้านหลังนี้บัพทรัพย์ทั้งหมดให้แก่คนใช้ ยกคนใช้ให้เป็นลูกครับยกเป็นคนใช้ให้เป็นลูก อ่าเสร็จแล้วนางก็ ไปที่เมืองพาราณสีครับเมืองพาราณสีจากนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้นำถาด ทองคำนะครับอ่าก็ไปลอยที่ท่าเดี๋ยวเราจะพาพาไปดูครับ จากนั้นก็ อธิษฐานลอยถาดว่าถ้าจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณขอให้ถาดเนี่ย ลอยทวนกระแสขึ้นไปครับ อ่า ถาดก็ลอยทวนกระแสขึ้นไปครับแล้วก็จมลงที่พื้น พญานาคก็ บูชาเพราะว่ามันมันมีถาดของพระพุทธเจ้ากูสันโธโคนาคมโนกัสสโปและพระโคดม มันก็ซ้อนกันดังกิ้งพญานาคก็ลุกขึ้นมาสรรเสริญนะครับ จากนั้นก็ พระองค์ก็เดินข้ามข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปครับแล้วก็มีโสติยพราหมณ์ถวายหญ้ากุสะแปดกำนะครับ ทีนี้พระองค์ก็ได้ ปูแปดกำ แล้วก็ได้ตั้งคำอธิษฐานไว้ว่า จะนั่งตรงนี้ถ้าไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วจะไม่ลุกยอมตายว่างั้นนะ เสร็จแล้วพญามารก็โผล่ขึ้นมา ว่า ที่นี้เป็นที่ที่พญามารสมควรนั่ง พระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้ามารสมควรนั่ง บารมีที่มารนี้ทำมีอะไรบ้าง พญามารก็ไม่มีอะไรอ่ะเพราะเป็นมาร ก็เลยไม่ได้ทำอะไร เสร็จแล้วก็เลยพระองค์ก็บอกว่าเราเนี่ยสร้างบารมี สิบอย่าง ก็คือบารมีสามสิบทัศนะครับ ทานบารมีศีลบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเนคขมะบารมี จนพญามารเนี่ยสู้ไม่ได้ชนะเพราะในตรงนี้นะครับไม่ใช่เพราะเตะต่อยมันก็บัวขาวนะ ก็คือว่าชนะเพราะเพราะบารมีไอ้สามสิบทัศหรือว่าสิบอย่างเนี่ย ทานบารมีทานะอุปบารมีทานะปรมัตถบารมีตัวนี้ก็เลยทำให้พญามารเนี่ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ก็เลยพญามารก็ถอยไปทีนี้พระองค์ก็ เมื่อจิตสงบจึงเห็นสามสามอย่าง สามอย่างก็คือ ยามหนึ่งมีตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่มครับยามสองตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสอง ยามสาม ตั้งแต่ตีสองถึงหกโมงครับยามที่หนึ่งพระองค์เห็นตัวเอง ก็คือบุเบสานุสติญาณระลึกชาติได้ ยามที่สองก็คือ เห็นการเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลายจุตูปัจจญาณนะครับ ยามที่สามคืออาสวัคยาน ก็คือที่จะสามารถที่จะสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณได้ครับ เมื่อตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วพระองค์จึงได้ เปล่งอุทานว่าแปลว่าเป็นพุทธอุทาน ก็บอกว่า ร่างกายเรือนยอดที่นายช่างที่เราทำที่เขาทำให้อยู่เนี่ยก็คือร่างกายนั่นเองครับวันนี้เราสามารถที่จะ สำเร็จได้ อันนั้นก็ รายละเอียดมันยาวมากอาตมาเลยไม่เล่าอ่ะ <laughs> จากนั้น จากนั้นก็พ่อก็เสวยมุตครับเสวยมุตอยู่ที่ต้นโพนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งก็เรียกว่า รัตนบัลลังก์เจดีย์ครับสัปดาห์ที่สองก็คือไปเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่าอนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่สามก็ไปเดินจงกรมอยู่นะครับเรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่สี่ก็ไปเป็นเทวดาเนรมิตเรือนแก้วก็อยู่ข้างในนั่นนะครับในมณฑลนั่นแหละก็เรียกว่า คละเจดีย์สัปดาห์ที่ห้าก็มาตรงนี้ มาต้นใจที่นางสุชาดาอธิษฐานนี่แหละมาเสวยมุตเป็นเป็นสัปดาห์ที่ห้าครับส่วนสัปดาห์ที่หกก็ เลยนี่ไปสองกิโลครับ ก็ไม่พาโยมไปหรอกครับเพราะว่า <laughs> ไม่มีในโปรแกรม <laughs> แล้วก็สัปดาห์ที่เจ็ดก็ ห่างจากนี้ไปอีกครึ่งกิโลเอาก็จากจากนี้ไปสองกิโลครึ่งครับไปทางทิศใต้นี่ครับ อ่าก็ตรงนั้นก็มีตปุสะกับพลิกะ ได้ถวายสัตตุก้อนสัตตุผงครับ อ่าก็คือข้าวแบบข้าวแห้งในการเดินทางครับ แล้วก็ถวายทีนี้ พระพุทธเจ้าจะไม่รับ ไม่รับไอ ของจาก ประชาชนด้วยด้วยพระหัตถ์ด้วยมือนี่ครับ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จึงเอาบาตรมาสี่ลูกครับ เอามาถวายพระองค์จึงถวายอธิษฐานให้เป็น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 ลูกเดียวกันฉะนั้นบาตรพระสงฆ์ครูบาอาจารย์แถวกรรมฐานทั้งหลวงปู่เทศหลวงปู่อะไรทั้งนั้นจะต้องมีสี่เปี่ยงครับสี่แฉก ท่านจะใช้แต่แต่เหรียญนี้อย.ไม่รับรองครับไอ้ยักษ์ <laughs> ไม่ใช่ครับต้องถ้ากรรมฐานเขาจะไม่ใช้ก็จะใช้แบบมันจะเป็นสี่สี่เปี่ยงครับ อันนั้นก็จะเป็น จากนั้นก็ ขอถึงพระพุทธ กับพระธรรมเพราะว่ายังไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็จึงได้ ขอของที่ระลึกครับพระองค์ก็เลยเอามือลูบนะครับ องค์ผมนะครับ ได้เกศามาแปดเส้นครับ แต่ว่าในพระไตรปิฎกมันเป็นเป็นชาวอุตระแถวนิวลีแถวอะไรเนี่ยครับ พม่าบอกว่าไม่ใช่เป็นของพม่าเองครับ อ่าจึงเอาเกศาแปดเส้นเนี่ยไปไว้ที่เจดีย์ชเวดากองครับ อ่า แต่ว่าที่ที่อาตมาไปศึกษาที่พม่าเนี่ย ที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยมีอยู่สี่เส้น ที่เจดีย์ผู้เตาอีกสามเส้น
ของแท้เลยใช่ไหมครับ
โอ้โห original เลยโยม
ของแท้
ไม่รู้แท้ไม่แท้เรา original เลย
เมืองเมืองไทยอะไรมีเมืองไทยไม่มีเนาะเมืองไทย
ก็มีนะ
มีตรงไหนครับ
แบบนี้เป็นอัฐิเป็นพระธาตุที่วัดสะเกษครับ
ภูเขาทองเหรอ
เออวัดภูเขาทองเลย เพราะวัดภูเขาทองนี่เอาไปสมัยรอห้ามา หนึ่งพันพศหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ครับ แล้วก็ทางรัฐบาลอังกฤษก็ ตอนนั้นอินเดียแหละแต่อังกฤษครอบครองให้ ประเทศไทยไป เอาไปไว้ที่วัดสะเกษวัดภูเขาทองครับอยู่บนเจดีย์เลย original โอ้โหกราบจะได้นี่ขนแขน stand up เลยนะ
ผมไม่เคยไปเลย
เอ้ยไม่ได้ประเทศไทยยังไงเนี่ย
มานี่ดีกว่าของแท้
แล้วล่ะอยู่นี่ก็มีพระบรมสารีริกธาตุนะโยมนี่นะตรงนั้นในนี่
ตรงไหนครับ
แต่ว่ามันจะลึกประมาณประมาณสิบฟุตฮะประมาณสิบฟุต จากนั้นถึงไหนแล้วลืมเลย <laughs> เอาถึงถึงนี่นะ สองเส้นแล้วครับก็คืออยู่ที่สวิดากองสี่เส้นภูเตาสามเส้นแล้วก็เจดีย์อลูมิไล มันก็คือเจดีย์ที่เขาทำปฏิ สวด มันมันเมืองรู้สึกจะเป็นเมืองมันดาเลนะครับ มันที่ที่ใครเคยไปบ้างที่มันมีหนองน้ำบ่อเล็กๆอ่ะ
ไม่เคยไปเลยครับ
เออโอ้โหมันก็เกียรไม่ถึงเลย <laughs> มันเป็นบ่อน้ำที่มันเห็นยอดเจดีย์อยู่บ่อน้ำเล็กๆอ่ะอันนั้นแหละเจดีย์ตัวนั้นแหละครับ ไม่ใช่เจดีย์อะไรจะมาเรียกอลูมิไล <laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่มีไอ้บ่อน้ำเล็กๆอ่ะนะเออบ่อน้ำเล็กๆนะที่เขาทำพระไตรปิฎกนะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเซเวติกองอะไรนั่นแหละนั่นแหละ แต่ว่าพระอินแขวนนี่ไม่ใช่นะฮะอินแขวนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่อาตมาก็เอาหัวไปมงอินแขวนน่ะกลับมาติดเชื้อครับ <laughs> ติดเชื้อ เออสุดยอดเลย แต่ว่าแปลกนะอาตมาก็เคยไปที่พม่าไปที่ศรีลังกาพระเขี้ยวแก้วนะ แต่มันก็ไม่ขนแขน stand up เหมือนกับที่ต้นโพนี่นะแปลกมากเลยนะ
ที่นี่ครับ
เออ
พุทธคยาเนี่ย
เออมันก็ยานี่ ขนแขน stand up เลยเนี่ย
อืม
โอ้โหมันแปลกมากนะที่อื่นก็ไม่ไม่นั่นนะครับ
ไปเลยครับ
เออเออเดี๋ยวรอก่อนดิ <laughs> มันยังไม่คำ <laughs> มัน มันเป็นไข้อยู่ <laughs> อาตมาเป็นไข้ เอ่อต้องต้อง <coughs> ควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย จากนั้นนะครับพระองค์ก็กลับมาที่ต้นนี้อีกครับกลับมาที่ต้นเนี้ยที่ต้นอชัยเนี่ย ทีนี้สหบดีพรหมก็มาอาราธนาให้ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเพราะว่าธรรมะที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ยพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ย เจ็ดสัปดาห์ก็คือสี่สิบเก้าวันสี่สิบเก้าวัน จากนั้นก็ สหบดีพรหมก็มาอาราธนา ให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจึงพิจารณา ท่านอุทกดาบสและอาราดาบสแต่ว่าท่านท่านเสียไปแล้วครับแต่เห็นอัญญาโกณทัญญะท่านได้ทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ครับดังนั้น พระองค์ก็จึงได้เดินทางสองร้อย สองร้อยแปดสิบกิโลพระเจ้าเดินทางสิบเอ็ดวันครับ
เมื่อก่อนท่านท่านเดินใช่ไหมเดินอย่างเดียว
เดินโอ้ไม่มีหรอกแล้วไม่ได้ใส่ทองเท้า
ไม่มีนั่งกงนั่งเกวียนอะไรไม่มีนั่งเกวียนนั่งล้อไม่มีเดิน
สกอร์เอโรชับไม่มี เฮ้ย ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วเราห่อก็ไม่ห่อด้วยนะก็ลมมันเย็นไอ้ไปห่อได้ไง
ก็เดินเก่งนะ
เหรอ โอ้โหพระพุทธเจ้าเดินวันละสิบหกกิโลวันละหนึ่งโยชน์นะครับ วันละสิบหกกิโล จากนั้นนะครับก็ทำให้ พระองค์ก็ไปแสดงธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนะก็ได้มีมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบครับครบตรงนั้นนะครับแล้วก็ ต่อมาก็มีท่านยสะนะยสะแล้วก็ มีพระสงฆ์สามสิบรูปหกสิบรูปนะครับหกสิบรูป หกสิบรูปแล้วก็นางสุชาดานี่ครับนางสุชาดาเนี่ยที่บ้านหลังเนี้ย ก็ไปฟังธรรมแล้วก็ได้สำเร็จโสดาบันเป็นคนแรกก็คือแม่ของพระยสะ พอลูกเนี่ยฟังธรรม สำเร็จเป็นพระอรหันต์ครับคือพระอรหันต์นี่ถ้าสำเร็จเลยต้องต้องบวชครับถ้าไม่บวชต้องนิพพานอย่างเดียวครับ ถ้าใครมาว่าสำเร็จคุณธรรมชั้นสูงแล้วถ้ามันยัง ไม่ตายเนี่ยอย่าไปเชื่อมันฮะถีบได้เลยเพราะว่ากฎของพระอรหันต์เนี่ยไม่ได้ต้องต้องรีบไปเลยพระเจ้าสุโธทนะก็ต้องไป พระพายะก็ต้องไปครับก็คือรับไม่ได้นะครับคือ จากนั้นก็ นางสุชาดาก็ได้สำเร็จโสดาบันแล้วก็ ทำบุญทำอะไรที่เพิงภาษีนะครับ แล้วก็ต่อมาคนใช้คนใช้เนี่ยครับ ก็แกก็ไม่ได้แต่งงานไม่แต่งงานก็เอาทรัพย์สมบัติเนี่ย มอบบ้านหลังนี้พื้นที่หลังนี้ให้แก่วัดให้แก่อุรุกัสสปะ อุรุกัสสปะขยากัสสปะและนันทีกัสสปะก็จึงได้ตรงนี้ก็เป็นวัด เป็นวัดครับ เสร็จแล้วเนี่ย ต่อมาปีพศสองร้อย สองร้อยประมาณนี้ครับแต่สองร้อยสามสิบห้านี่ทำสังคายนา แต่มาสร้างนี่เขาเขาไม่ได้ระบุไว้นะครับประมาณประมาณสองร้อย สองร้อย ประมาณนี้นะครับเพราะว่าพระเจ้าโสมมหาราชนี่เกิดหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็สองร้อยนี่เลื่อมใสในศาสนาแล้วก็สองร้อยสามสิบห้าก็ทำสังคายนานะครับ เสร็จแล้วก็มาทั้งสถูปตรงนี้ครับทั้งสถูปแล้วก็นำพระบรมสารีริกธาตุมาปักไว้ครับแล้วก็ได้ นำเสามาปักไว้ครับแต่ตอนนี้เสามันไปไหนไม่รู้อาตมาก็เกิดไม่ทันมันก็ปุ้มไปไหนแล้ว <laughs> อันนั้นก็ถือว่าที่ตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็น
คณะเราเดินมาทางนี้เลยคณะเราเดินมาทางนี้
เสามีเสามี สิ่งที่มีความ มีประวัติ
คณะเราขออนุญาตผ่านไปทางนี้เพราะว่าสังเกตแล้ว
เออ เอาเอาเอา
ลักษณะภาษาพูดคล้ายๆกันเนี่ยน่าจะมาจาก
เอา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 ไปไป
ดูสังเกตน่าจะนั่งเครื่องบินมา
เออ
เข้าใจว่า
โอ้ยบ้านไหนก็จะนั่งเกวียนมาเนาะ <laughs> เออเออเออ เออ นั้นก็ เป็นประวัติที่ เรียกว่านางสุชาดาก็มีความ สำคัญต่อพระพุทธศาสนาแล้วก็ พระเจ้าโศกท่านก็เป็นผู้ที่มีบทบาท ในการสร้างในการทำ สถูปแล้วก็ปักเสาไว้ครับ ที่เราศึกษา ในสมัยครั้งพุทธกาลก็มีการสืบทอดสืบต่อกันมาโดย เป็นพระ พระอรหันต์ก็ จะดูแลพุทธศาสนาจน หลังพุทธกาลก็ หนึ่งร้อย เอาเอาเอาองค์นี้สาธุสาธุ เนี่ยดูดินั่งดูเฉยก็มีภาพมาไหว้เนี่ย
สบายดีนะท่านพี่
เออสบายดีนะจ๊ะ นี่ท่านอาจารย์จรัญสิงห์ครับจรัญสิงห์ อะไรอ่ะ
พระมหาจรัญ
โอ้พระมหาด้วยเหรออุ้ยเยอะ เออต้องออยรับรองครับ คือเคย ออยู่ที่พาราณสีครับ พาราณสีที่มหาลัยบรรลัทฮินดู University ท่านเรียนปริญญาโท แต่ต่อมาเรียนด็อกเตอร์ครับ เรียนอยู่ปีสี่แปดปีห้าสิบก็จบครับ ก็เลยรู้จักกัน จากนั้นนะครับก็ ตรงนี้ก็ปี เป็นวัดเป็นสถูปขึ้นมานะครับแล้วก็ปีพศหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยพระนางสำจังก็มาแล้วในนี้มีพระสงฆ์อยู่ สองพัน กว่ารูปครับตรงบริเวณนี้ แล้วก็มีเสาอโศกมีสถูปสถูปนี้มันใหญ่นะ เดี๋ยวนี้มันพังลงมาเฉยนะ ดังนั้นก็ถือว่า ต่อมาพุทธศาสนาก็เจริญครับจนหนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ก็ ถูก ศาสนาอย่างว่าเข้าโจมตีก็เลยทำให้ ศาสนาพุทธก็ เรียกว่า ถอยหลังถอยหลังเพราะพระพระต้องถอยหนีขึ้นทางทางเนปาลทางทิเบตทางอะไรครับว่าอยู่นี้ไม่ได้ จนพศหนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อย ฮินดูก็เขียนคัมภีร์ก็เรียกว่าคัมภีร์พระอวตารดึงพระเจ้าเป็นอวตารที่เก้าของพระนารายณ์เอาค่อยกลืนของเราเข้าไปในในในของเขานะฮะ จน สองพันก็ เกงกิจขานครับเข้ามา เข้าทำลายก็พุทธศาสนาก็ล่มสลาย ล่มสลาย สองพันสามร้อย อินเดียก็ถูกอังกฤษครอบครอง สองพันสี่ร้อย ก็เซอร์คอนนิงแฮมก็มาขุดค้นครับ สองพันห้าร้อย ก็ฉลองพุทธยันตีครับแล้วก็ทำให้ เราก็ได้บูชาสักการะได้ปรากฏจนถึงทุกวันนี้อันนั้นเราก็หันหน้าไปทางโน้นนะจะได้พาบูชาสักการะ